สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะสวนคือเก่าค่ะ อยู่ด้านหลังสวนหมากพร้าว อันนี้คือผักบุ้งปลูกในร่องน้ำในคลิปก่อนๆนู้น แตกเต็มร่องน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ติดดอกแล้วก็ลามเครือขึ้นเทิงฝั่งนำปีนขึ้นไป เอาไว้ให้ ปูปลาเป็นที่พึ่งอาศัยเป็นที่อยู่อาศัย อันนี้คือ ด้านที่สิเข้าในสระพี่น้องนี่ร่องน้ำนี่ ก็เลยบอกให้มีผักบุ้ง เดี๋ยวมันจะเต็มสระนะคะ ต้นกล้วยเต็มเลยพี่น้องมาเบิ่งอ้าวเนี่ยเพิ่งปลูกใน ปลายพฤษภาเมื่อกี้นะคะ กล้วยใหญ่ๆงามๆเลยกล้วยน้ำว้า เอาต้นแม่เขามาปลูกเลย ด้านนี้นะคะต้นแม่เลยค่ะ แตกเต็มเลยก่อนะ ต้นกะใหญ่อีกโอ้ยสมคัก ปาติเบิ่งเอานะกว่ากู อวบอัน อันนี้คือยังบ่ได้รดน้ำจากเทื่อตั้งแต่ฝนหยุดตกนะคะ ด้านนี้คือต้นแม่เขานะคะหลักเป็นลูกก็มีนี่ออกเครือ ต้นนี้ก็ออกเครือแล้วนะคะ 4-5 หวีค่ะ หักปีออกก่อน กล้วยสิได้ตึงๆนะพี่น้อง กล้วยสิได้ตึงๆปลีก็ไปกินกับแก้วป่นมันล่ะ เลาะมาเลาะมา ก็เจอกล้วยไข่โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งปลูกคือกันพี่น้องเอ้ย ของมักและกล้วยไข่เนี่ย เพิ่งสิได้กินเลยนี่ โอ้ย อันนี้เขาให้ ต้นมาปลูกพี่น้อง ต้นก็เล็กนะคะ ไม่ค่อยโตไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เขาบอกว่าเอามาปลูกซอยเนี่ยมันบ่ออกเครือจะเครือแบบนี้นะ เขาบอกพ่อยายสมเอามาปลูก โอ้ยออกเครืองามอีก จากนั้นก็มา รดต้นกล้วย ผลพลอยได้ก็คือ เอามันแกวพร้อมพี่น้องเอ้ย จกมันแกวหันนี้กะ มาเด้อมาจกมันแกวนำกันพี่น้องคักขนาดห่านบ่ต้องขุด หัวงามๆเลยนะคะ กล้วยหอมเนี่ยถ้าเฮาบ่รดน้ำเนี่ยมันสีอิงติ่งอยู่พี่น้องแล้วก็ มันบ่ใหญ่บ่งาม ต้องรดน้ำตลอด หัวมันแกว หัวเครือเขาหน้าแล้วก็ ลง ติ่งลงหัวใน กอกล้วยนี่แหละมันซุ่มเนาะซุ่มน้ำเลยสะ อีกอย่างก็มีปุ๋ยคอกขี้แกลบมันละเต็มอาญะอยู่นั่นนี่ มันก็เลยลงหัวง่ายนะคะ มาจกมันแกวนำกันนะคะ พูน ออกง่าย ดีกว่าขุด โอ้ยซับอย่างเดียวเลย มันแกว มันเทศนั่นแหละค่ะมันแกว มือสดๆเลยนะคะ กล้องก็สายสาย <laughs> มือหนึ่งจับมือหนึ่งดึง โอ้ย ง่ายง่าย หัวงามๆเลยค่ะ ล้างน้ำไปนำพร้อมนะพี่น้องใส่สายอย่างยังบ่ได้เดิน สายไอ้ น้ำยศเลย หัวหน้าทีมยังบ่ว่างค่ะ <laughs> ยังเลาะสวนมะพร้าวอยู่นะคะ นี่มาจกหัวนี่ ลายแท้ๆกองโอโยอยู่ ถ้าเฮาเอาแกลบลงเนาะพี่น้องปลูกมันเทศนี่เอาแกลบปุ๋ยคอกลงเยอะๆนี่ ก็สิเอาหัวง่ายแล้วก็สิหลายแบบนี้แหละพี่น้องอันนี้ บ่ได้ตั้งใจดอกมันเครือมาลาม มาหาต้นกล้วยก็เลย เห็นกองโอโยนี่ โอ้ยหัวนี่ดู โอ้ยผู้ยาวขลาดอยู่เบิ่งอ้าวโหนคักๆโอ้ยสะอ่อนดิ แกลบเนาะพี่น้อง แกลบปุ๋ยคอกนี่ ลงไปเยอะๆเลยปลูกมันเทศนะโอ้ยหูแล้วฮะ แล้วมันก็สิทางขวัดทางงัดเอาแบบนี้เลย แล้วก็ดินก็ไม่แน่นด้วย ขุดบาทเดียวก็ขวัดเอาขวัดเอานะพี่น้อง โอ้ย เยี่ยมเลยแบบนี้สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอบใหม่ค่อยปลูกใหม่นะคะนะพี่น้อง รอบนี้ปลูกธรรมชาติ เครือก็ลามไป ตามใจชอบเลยนะคะ ขนาดนี้ก็ บ่วาดบ่ไหวขุดบ่ได้ ทั่วพี่น้อง ขุดเทื่อละเล็กละน้อย ถ้าขุดเบิดรอบเดียวเนี่ยไม่ไหว มันเยอะเกินรอบสระเลยนะคะ มาพี่น้อง มาจกมันแกวนำกัน มาจกมันแกวนำกันพี่น้อง วิถีชีวิต คนบ้านๆ พออยู่พอกินเนาะพี่น้อง พอเพียงได้ขายอีกได้พี่น้องเอ้ยนี่ มันเทศนี่ก็ได้ กิโลละ15-20 บาทก็ว่าไป นี่ ล้างแล้วก็ประมาณนี้ มันเทศ มันแกว จกล้วนๆเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> จกล้วนๆบ่ได้ขุดเลยล่ะค่ะ อันใดยังบ่ใหญ่กะ ฟังไว้ต่อพี่น้องคะ เก็บไว้ต่อนะคะ เอาไว้ให้เขาใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง ของจริงเพ่ง ก็ได้หลายกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย มาแบ่งเอาพี่น้อง เอาไปมก ไฟหนาว เก็บไว้นำอันน้อยกะ เอาไปหัวตึงๆจะมาขุดรอบใหม่เนาะพี่น้อง ต่อจากนั้นก็มาเลาะเก็บบวบนะคะ เก็บบวบอยู่ในคูสระนั่นแหละพี่น้องเลย ปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้มีค้างมีหยังพี่น้อง ลอยในคูสระเลยพี่น้องเลย ติดลูกดกมากๆนะคะ ลูกอ่อนก็หลายพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเด้ เก็บเทื่อละโจบพี่น้อง มาเด้อมาเอาบวบไปกินซอยแหน่